คุณสุณัยค่ะอยากให้ตั้งข้อสังเกตถึงเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะที่หลังๆมาเนี่ยผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เปราะบางอ่อนแอมากขึ้นมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือมองมันมีหลายประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับถ้ามองจากฝั่ง บี อาร์ เอ็น มาก่อนเนี่ยอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่ บี อาร์ เอ็น ใช้ต่อเนื่องมาโดยตลอดก็คือเราเรียกง่ายๆว่าเป็นยุทธศาสตร์ คุยไปฆ่าไปก็คือมองว่าการใช้ความรุนแรงโดยเฉพาะการใช้ความรุนแรงต่อพลเรือนก็คือประชาชนไม่ว่าจะเป็นพุทธหรือมุสลิมเนี่ย เอามาเป็นปัจจัยเพื่อกดดันรัฐไทยให้ทำตามความต้องการของ บี อาร์ เอ็น เช่นในช่วงนี้เนี่ยรัฐไทยชะลอเรื่องการเปิดโต๊ะเจรจารอบใหม่ บี อาร์ เอ็น ก็เอาเรื่องการยกระดับความรุนแรงเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขเพื่อจะกดดันว่าถ้าอยากจะให้ความรุนแรงมันลดลงก็ต้องเปิดโต๊ะเจรจาสิอันนี้คือประการที่หนึ่งทางฝั่ง บี อาร์ เอ็น นะครับประการที่สองของทางฝั่ง บี อาร์ เอ็น เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหาเหตุอ้างว่าการโจมตี พลเรือนโจมตีประชาชนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการตอบโต้การกระทำของรัฐไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่เพิ่งเกิดขึ้นหรือเกิดมาหลายปีแล้วแต่มันมาครบรอบเหตุการณ์เช่นครบรอบเหตุการณ์ตะไบถ้านับตามปฏิทินอิสลามเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเดือนตุลาอย่างปฏิทินสากลที่เราใช้กันมันจะเป็นช่วงต้นปีนี้ซึ่งเราก็เห็นว่าวันนั้นก็มีความรุนแรงยกระดับขึ้นนะครับหรือเหตุการณ์อื่นๆเช่นข้อกล่าวหาว่ามีอุสตาสที่สุไหงโกลกถูกลอบสังหารก็กล่าวหาเจ้าหน้าที่แล้วก็มาทำร้ายพระเณรซึ่งเป็นนักบวชตามศาสนาพุทธก็คือนักบวชศาสนาอิสลามถูกทำร้ายก็มาเอาคืนลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกันก็คือทั้งยุทธศาสตร์ในเรื่องของการเมืองการทหาร บี อาร์ เอ็น เองบวกกับปัจจัยในเรื่องของการล้างแค้นเอาคืนของแต่ละพื้นที่อันนี้ก็เป็นทางฝั่ง บี อาร์ เอ็น ครับแล้วทางฝั่งรัฐไทยเองเนี่ยก็ต้องมองว่าอะไรเป็นเหตุผลที่ยังไม่เปิดโต๊ะเจรจารอบใหม่ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยรัฐไทยยังมีปัญหาว่าคิดไม่ตรงกันเราเห็นตอนนี้เนี่ยสองฝ่ายเลยสมช.พูดอย่างหนึ่งรองนายกฝ่ายความมั่นคงพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางสมช.ที่มีการให้ข้อมูลล่าสุดเนี่ยเป็นการตั้งข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมแล้วก็ตรงไปตรงมามากเลยก็คือหยุดการทำร้ายพลเรือน คือพูดถึงเรื่องจำเป็นเร่งด่วนคือถ้าทำร้ายพลเรือนเนี่ยมันผิดทั้งกฎหมายระหว่างประเทศแล้วมันคุยกันต่อไปไม่ได้เอาชีวิตคนมาเป็นเครื่องต่อรองมันทำไม่ได้สมช.พูดอย่างนี้นะครับขณะที่รองนายกภูมิธรรมพูดไปไกลกว่านั้นและเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้จริงก็คือบอกว่าต้องยุติความรุนแรงทั้งหมดพูดง่ายๆต้องหยุดยิงถึงจะเข้าเจรจาซึ่งมันหมายความว่า บี อาร์ เอ็น ก็ต้องยอมรับว่าตัวเองแพ้แล้วเหรอถึงจะมา หยุดยิงแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเจรจาซึ่ง บี อาร์ เอ็น ไม่เอาด้วยแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเองก็ต้องตกลงกันให้ได้ซะก่อนว่าจะเอายังไงจะ
อืม อืม
ค่ะ
เอาเรื่องการคุ้มครองชีวิตประชาชนการกำหนดพื้นที่ปลอดภัยหรือจะเอาเป็นเรื่องหยุดยิงอย่างสิ้นเชิงซึ่งผมมองว่าหยุดยิงอย่างสิ้นเชิงเนี่ยฝันไปแล้วมันจะยิ่งทำให้สถานการณ์เนี่ยยิ่งตั้งเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยกระบวนการเจรจาไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยเอาเรื่องเฉพาะหน้าก็คือว่าสองฝ่ายเห็นด้วยกันว่าพลเรือนต้องได้รับความคุ้มครองซึ่ง
ค่ะ
อืม
แถลงการล่าสุด บี อาร์ เอ็น ที่เพิ่งออกมาเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บี อาร์เอ็น
ค่ะ
เองยอมลดระดับแล้วเช่นกัน
อืม
ว่ารับปากว่าจะไม่ทำร้ายพลเรือนอีกต่อไปแล้วก็กรณีเหตุทำร้ายพลเรือนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเปิดทางให้สามารถเข้าไปสอบสวนได้จะมีไม่มีการดักวางระเบิดเจ้าหน้าที่อย่างที่วันก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งเพราะว่า
อืม ค่ะ
ไปเก็บหลักฐานเนี่ยก็บอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีแบบนี้ว่าเหตุการณ์อะไรที่เชื่อว่า
อืม
บี อาร์ เอ็น เกี่ยวข้องเนี่ยก็ไปสอบสวน ถ้าเจอคนผิดก็ว่ากันไปตามนั้นก็ก็มันมีความพยายามที่จะลดความรุนแรงบ้างแต่ตอนนี้ก็คือว่าจะไปต่อยังไงเพราะฝ่ายไทยเองไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ คุณสุณัยถ้าเกิดว่ามองว่าทาง บี อาร์ เอ็น เองตอนนี้ก็เหมือนจะมีความพยายาม แต่ทางฝ่ายไทยจะเชื่อมั่นได้มากน้อยแค่ไหนว่าความพยายามนั้นมันจะสอดคล้องกัน เพราะว่าถ้าเทียบเคียงอย่างฝ่ายฝ่ายไทยเองอะค่ะ รัฐบาลก็บอกแนวทางหนึ่ง สมช.บอกแนวทางหนึ่ง มันจะสอดคล้องกับทาง บี อาร์ เอ็น ด้วยหรือเปล่าว่าทางหัวหัวของขบวนการเนี่ยเห็นกระแสที่มันตีกลับว่าไม่โอเคละกับการที่เอากลุ่มเป้ากลุ่มอ่อนแอมาเป็นเหยื่อในลักษณะนี้ก็ออกมาแสดงจุดยืนแสดงท่าทีว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้แต่กลุ่มปฏิบัติการล่ะเขาเขาจะยึดมั่นตามนี้ด้วยหรือไม่ เพราะต้องก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นภาพที่มันออกมามันไม่สามารถทำให้เกิดความสันติในพื้นที่ได้เลยนะคะ
ครับเออเป็นคำถามที่ดีมากครับ บี อาร์ เอ็น เองเนี่ย ต้องมีสองส่วนนะครับแกนนำสามารถสั่งการกองกำลังได้
อืม
ในอดีตทุกครั้งที่มีการประกาศลดระดับความรุนแรงเนี่ยนะครับเช่นประกาศว่าช่วงรอมฎอนจะไม่ก่อเหตุหรือการเปิดพื้นที่ในช่วงโควิดให้ให้สามารถส่งเจ้าหน้าที่พยาบาลรักษาพยาบาลเข้าไปดูแลคนป่วยเขาประกาศแล้วเขาทำได้นั่นคือเป็นข้อพิสูจน์ว่าแกนนำระดับสั่งการซึ่งอยู่ในมาเลเซียเดี๋ยวพูดตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พวกแกนนำระดับสั่งการที่อยู่ในมาเลเซียพวกที่อยู่บนโต๊ะเจรจาเนี่ยจริงๆควบคุมพฤติกรรมของกองกำลังในพื้นที่ได้ถ้าอยากจะทำแล้วตอนนี้อามาสู่ประเด็นที่สองว่ารู้สึกแล้วรับรู้แล้วว่าการกระทำที่รุนแรงไม่มีความชอบธรรมเป็นวิทยาธรรมผิดทั้งหลักการอิสลามผิดทั้งกติกาสากลด้วยการไปทำร้ายพลเรือนทำร้ายคนพิการทำร้ายเด็กทำร้ายพระเณรเนี่ยมันทำให้กระแสตีกลับอย่างแรงเนี่ยนะครับเขารู้แล้วว่ามันไปต่อไม่ได้ที่สำคัญประการที่สาม
อืม
บี อาร์ เอ็น เป็นองค์กรที่ แบ่งแยกดินแดนนะครับอุดมการณ์เรื่องแบ่งแยกดินแดนแล้วยึดโยงอยู่กับชุมชนในพื้นที่ถ้าพฤติกรรมของ บี อาร์ เอ็น เองเนี่ยเป็นที่ไม่ยอมรับของคนในพื้นที่ก็อยู่ในพื้นที่ไม่ได้ก็คือหลบซ่อนอยู่เขาก็ชี้เบาะแสเจ้าหน้าที่ไปจับนะครับเพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าที่ทำเนี่ยมันทำให้ตัวเองเป็นที่เกลียดชังทั้งในระดับท้องถิ่นระดับ
อืม
ที่กว้างออกไปรวมถึงการเคลื่อนไหวของ บี อาร์ เอ็น ในเวทีต่างประเทศซึ่งสำคัญมากสำหรับ บี อาร์ เอ็น เพราะว่าเขาต้องการให้นานาชาติหนุนให้เขามีความชอบธรรมในการเจรจาแต่ตอนนี้ไม่เหลือความชอบธรรมในทุกระดับเลยก็เลยต้องปรับท่าทีแต่ว่าอันนี้เราเห็นว่า เอออย่างน้อยมีการประกาศออกมาก็ต้องรอดูพิสูจน์คราวนี้ว่าเขาประกาศว่าจะไม่โจมตีพลเรือนแล้วเนี่ยนับแต่นี้ต่อไปต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า
ค่ะ ค่ะ
ทำได้จริงทำตามสัญญาได้จริงๆนะครับแต่เราดูสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเขาทำได้ก็หวังว่าครั้งนี้พอพูดแล้วก็จะทำได้อย่างที่พูดครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดไม่ไปมองในบทบาทของคนที่เราก็ยังคงคาดหวังจะให้เป็นคนที่ประสานงานในการพูดคุยเจรจาแล้วเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าทางแกนนำของกลุ่ม
อืม
บี อาร์ เอ็น ก็อยู่ทางฝั่งมาเลเซียด้วยค่ะคุณสุนัยประเมินว่าบทบาทของทางมาเลเซียเนี่ยควรจะมีเพิ่มมากขึ้นด้วยหรือไม่เพราะว่าท้ายที่สุดถ้าเกิดเป็นไปตามเป้าหมายของทาง บี อาร์ เอ็น ที่บอกว่าต้องการที่จะแบ่งแยกดินแดนขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สมสมดุลในพื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วผลกระทบก็อาจจะไปตกอยู่กับฝั่งนั้นเราเราได้เห็นการขยับของทางฝั่งมาเลเซียกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ของมาเลเซียเองก็มีความพยายามที่จะพูดคุยนะครับว่า บรรดา บี อาร์ เอ็น ทั้งระดับแกนนำและระดับปฏิบัติการที่หลบหนีข้ามชายแดนไปอยู่ที่มาเลเซียเนี่ยอยู่ไม่ได้ถ้ารัฐบาลมาเลเซียไม่ ให้ที่พักพิง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันควรจะมีการขีดเส้นชัดเจนว่าอย่าล้ำเส้นเช่นการทำร้ายพลเรือน
อืม
จริงๆการขัดการการการใช้กำลังอาวุธจริงๆมันก็เป็นประเด็นปัญหาว่าเออเนี่ยหนุนให้หรือว่าสนับสนุนให้ บี อาร์ เอ็น เนี่ยมาเคลื่อนไหวใช้กำลังอาวุธต่อสู้กับรัฐไทยเนี่ยมันมันใช่หรือเปล่านะครับแต่ในเมื่อมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วอะครับตอนนี้ก็ลองมาดูอย่างความเป็นจริงว่ามาเลเซียควรจะทำอะไรก็บอกว่ามาเลเซียก็ควรจะกดดันเรื่องเร่งด่วนเช่นที่บอกว่าการทำร้ายพลเรือนทำร้ายประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้
อืม ค่ะ อืม
ถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปก็จะส่งตัวกลับมาให้รัฐไทยดำเนินคดี จะไม่ให้ที่อยู่อาศัยต่อไปมาเลเซียจะไม่เป็นที่พักพิงให้กับคนเหล่านี้ต่อไปก็ต้องขีดเส้นกันให้ชัดเจน
ค่ะ
ซึ่งถ้าถ้ากดดันกันขนาดนี้เนี่ย
อืม
บี อาร์ เอ็น ยังไงก็ต้องยอม
อืมค่ะ
อืม
แต่ก็น่าน่าสงสัยเพราะจนบัดนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าข้อเจรจาระหว่าง ตัวแทนทางฝั่งไทยในการพูดคุยกับมาเลเซียพูดง่ายๆก็คืออดีตนายกทักษิณกับนายกอันวาของมาเลเซียเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
มีประเด็นในเรื่องของความมั่นคงแค่ไหนเพราะเท่าที่มีการแถลงออกมาเนี่ยไปพูดเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
ไปพูดเรื่องจะเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเอาเศรษฐกิจมาเป็นแรงจูงใจซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนตอนนี้มันควรจะประเด็นเป็นประเด็นในระยะยาวว่าฟื้นฟูพื้นที่ที่เสียหายจากความรุนแรงไปแล้วเนี่ยเออไปพัฒนาเศรษฐกิจอะไรแต่เรื่องเฉพาะหน้าคือทำยังไงให้คนไม่ถูกฆ่าตายต่อไป
อืม ค่ะ อืม อืมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคนพุทธหรือคนมุสลิมก็ตามเนี่ยเราปล่อยให้มีการสูญเสียชีวิตต่อไปไม่ได้เรื่องเหล่านี้เนี่ยอยู่ในการหารือกันไหมเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำยังไงให้คู่ขัดแย้งทั้งสองฝ่ายเคารพสิทธิมนุษยชนเรื่องเหล่านี้มันจะถอดสลักของ
ค่ะ
อืม
ความรุนแรงได้เฉพาะหน้าเร่งด่วนได้มีการหารือกันไหมแล้วสุดท้ายก็คือที่ผมเปรยไปเมื่อตอนต้นว่า
ค่ะ
ต้องขอให้มาเลเซียตั้งเงื่อนไขอย่างจริงจังว่า
อืม
ถ้าบี
ค่ะ
อาร์ เอ็น ยังมีพฤติกรรมโหดร้ายจะเข่นฆ่าประชาชนต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถมีที่ยืนอยู่ในมาเลเซียได้จะไปรับการสนับสนุนได้ต้องต้องมีเส้นตายต้องมีเงื่อนไขที่ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ต่อไปครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะให้ทางมาเลเซียได้แสดงบทบาทตรงส่วนนี้ ทางไทยเองก็ต้องมีความชัดเจนก่อนในเรื่องของหน่วยงานด้านความมั่นคงที่คุณสุนัยก็พูดเกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าสมช.พูดอย่าง แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีนั้นก็พูดอีกอย่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคือต้องรอดูกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบว่าสามารถที่จะหยุดทำร้ายหรือว่าหยุดปฏิบัติการกับกลุ่มพลเรือนผู้บริสุทธิ์อย่างไรก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วเรื่องของจังหวะ timing เวลาเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญมากเหมือนกันในการที่จะเข้าไปพูดคุย
ใช่ครับ
ตรงส่วนนี้คุณสุนัยมองว่าจังหวะเวลาช่วงไหนที่ถือว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะมีการเจรจากันเกิดขึ้น คณะพูดคุยได้ติดได้มีการจัดตั้งสำเร็จ แล้วก็มีบทบาทของมาเลเซียเข้ามาช่วยตรงส่วนนี้ค่ะ
ครับอันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญละที่ทั้งสองฝ่ายอย่างน้อยก็พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นฝ่ายฝ่ายที่ค่อนข้างกลางนะฮะเป็นฝ่ายกลางก็คือสมชทางฝั่งไทยซึ่งไม่ใช่เหยี่ยวนะครับแล้วก็สายกลางของ
ค่ะ
บี อาร์ เอ็น เนี่ยมีท่าทีออกมาในจังหวะ ตอบรับกันเลยนะครับว่าพยายามจะถอดชนวนของความรุนแรงไม่ให้มันบานปลายอันนี้ผมเชื่อว่าไม่ใช่เหตุบังเอิญในการพูดคุยเตรียมจังหวะกันมาก่อนแต่ว่าในจังหวะเดียวกันรองนายกพูดสวนออกมาไปอีกทางเลยว่า
อืม อืม
พยายามจะ ทางสายกลางพยายามจะหาทางลงให้ผมไม่แน่ใจรองนายกไปคุยกับใครมาไปคุยกับสายเหี่ยวของไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยมาตั้งเงื่อนไขซึ่งมันเป็นไปไม่ได้จริงแล้วมาตั้งข้อกังขาอีกว่าบรรดาแกนนำของ
อืม ค่ะ
บี อาร์ เอ็น ที่อยู่ในกระบวนการพูดคุยมาโดยตลอดเนี่ยตัวจริงหรือเปล่าซึ่งก็ตอบได้ว่า
ค่ะ
เป็นตัวจริงแล้วคนที่เข้ามาสู่กระบวนการนี้ตั้งแต่ต้นก็เป็นอดีต
ค่ะ
นายกรัฐบาลของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในตอนนั้นซึ่งก็รับรู้คนเหล่านี้เป็นตัวจริงเพราะฉะนั้นอยู่ๆว่า ไปเอาข้อมูลอะไรมา
อืม
มันเป็นข้อมูลที่เหมือนจะชี้ไปในทางที่ล้มกระบวนการเจรจา มากกว่าที่จะหนุนให้เกิดการเจรจาครั้งใหม่ก็น่าห่วงก็คือตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าทางสายเดี่ยวของแต่ละด้านเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
พยายามจะทำให้ไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นทางสายเดี่ยวฝั่งไทยก็ตั้งข้อสงสัยว่าตัวจริงไหมต้องหยุด
อืม
อืม
ยิงก่อนยอมแพ้ก่อนถึงจะคุยได้
ค่ะ
ค่ะ
ทางสายเดี่ยวของ บี อาร์ เอ็น ก็ฆ่าไม่หยุดนะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามไม่ให้สายเดี่ยวเหล่านี้เนี่ยเป็นฝ่ายที่กุมบทบาทนำในการกำหนดทิศทางของสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
แต่ของทางฝั่งรัฐเนี่ยมันง่ายก็คือว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดนายกครับ
ค่ะ
นายกเป็นทั้งผู้อำนวยการของสมเป็นหัวหน้าสมชใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นหัวหน้าของกรมนด้วยเพราะฉะนั้นถ้านายกออกมาพูดตอนนี้เรายังไม่เห็นคำพูดของนายกนะว่าท่าทีเป็นยังไง
อืม ค่ะ
ผมอยากเห็นท่าทีของนายกเช่นออกมาพูดในเชิงที่
อืม
หนุนให้มีการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีใช้การเมืองนำการทหารมันมีความรุนแรง
อืม
อืม
เกิดขึ้นก็จะต้องมีมาตรการเชิงรุกในการปกป้องคุ้มครองชีวิตประชาชน
ค่ะ อืม
การเจรจาไม่จำเป็นต้องละทิ้งการคุ้มครองชีวิตประชาชนมันเดินคู่กันได้ก็คือว่ากระบวนการสันติภาพต้องมีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยกองกำลังของรัฐในพื้นที่ที่จะคุ้มครองประชาชนก็จะปฏิบัติ
ค่ะ
อืม
หน้าที่อย่างตรงไปตรงมานี่ก็พูดได้เราก็เรียกร้องกลับไปอย่างผู้ขัดแย้งก็คือ บี อาร์ เอ็น ว่าสิ่งที่ บี อาร์ เอ็น ประณามไปเลยครับพูดตรงๆเลยว่าการกระทำของ บี อาร์ เอ็น ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่มีมนุษยธรรมผิดกฎหมายผิดหลักอิสลามพูดไปเลยแล้ว
อืม
บี อาร์เอ็น
ค่ะ
ต้องหยุดถ้าหากต้องการจะเข้าสู่กระบวนการเจรจากับรัฐไทย แต่เรายังไม่เห็นนายกออกมาพูดอะไรสักอย่างเลย
ค่ะค่ะเจตจำนงทางการเมืองเป็นเรื่องสำคัญนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณสุณัย ผาสุขค่ะ
ครับ